อัปเดตผลการแข่งขันกีฬาโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทยกันบ้างนะคะ ทีมนักตบลูกยางสาวโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครเอาชนะโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 ไป 3-1 เซตค่ะ การแข่งขันกีฬาโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทยครั้งที่ 24 หรือว่านครลำปางเกมส์เข้าสู่การแข่งขันวันที่ 6 แล้วค่ะ มีการแข่งขันวอลเลย์บอลมาฝากกันนะคะ ในรุ่นอายุ 18 ปี โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 พบกับโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครในเสื้อสีม่วงค่ะ 2 เซตแรกทั้ง 2 ทีมก็ผลัดกันแพ้ชนะทีมละ 1 เซต ก่อนจากนั้นเป็นโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครนะคะ มาเร่งเครื่องเก็บ 2 เซตติดแซงชนะไป 3-1 เซตด้วยสกอร์ 25-22 21-25 25-16 และ 25-23 คะแนน ผ่านก็สู่รอบต่อไปค่ะ ส่วนอีกคู่เป็นการเจอกันระหว่างโรงเรียนกีฬาอ่างทองพบกับโรงเรียนทุ่งตะโกวิทยาค่ะในเสื้อสีชมพู คู่นี้เป็นโรงเรียนกีฬาอ่างทองตบชนะไป 3-1 เซตนะคะ 25-17 23-25 25-17 และ 25-13 คะแนนค่ะ ไปดูอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่น่าสนใจค่ะ กรีฑาในประเภทวิ่งผลัด 4 คูณ 100 เมตรชายค่ะ ในรุ่นอายุ 16 ปี เหรียญทองตกเป็นของโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร ประกอบไปด้วยพีรพัฒน์นามราช กฤษณพล ฤทธิชูรี พีรดลทิศแก้ว และนำโชคภูแพง ช่วยกันวิ่งมาทำเวลาดีสุด 42.57 วินาที เหรียญเงินโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี สถิติ 43.12 วินาที ส่วนเหรียญทองแดงตกเป็นของโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นค่ะทำเวลาได้ 43.21 วินาที